ใครที่เลิกงาน 5 โมงแล้วถึงบ้าน 3 ทุ่มพอรถติดอยู่บนถนนเนี่ย ปัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าที่นี่คือคอนโดที่ติดทางด่วน เดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงห้องแล้ว แอบกระซิบไว้หน่อยนะ ห้องเนี้ยเป็นคอนโด 2 ห้องนอน ผ่อนเท่าราคา 1 ห้องนอนเลยทำงานในเมืองย่านสุขุมวิทสาทรอยากได้ห้องเร็วๆเลยทางนี้โด
สำหรับใครที่ คอน
Regent Home 7 ถึงห้องตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย มีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นเป็นชั่วโมง เข้าใจเลยใครทำงานเหนื่อยๆและต้องมานั่งทนรถติดเนี่ย มันนั่งนุ่มๆที่โซฟานี้ดีกว่า ห้องน่าอยู่มากๆทำให้เราหายเหนื่อย และห้องนี้มีถึง 2 ห้องนอน และ 1 ห้องนั่งเล่น 2 ห้องน้ำและ 1 โซนครัว เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนี้เราก็แถมให้เป็นของแบรนด์ SB และ Concept Furniture อย่างที่บอกผ่อนแค่ราคา 1 ห้องนอน แต่ได้ถึง 2 ห้องนอนเพียง 12 ใบเทาเท่านั้น ใครพร้อมแล้วจะมาเป็นเจ้าของที่นี่ อยากนอนตื่นสายไปทำงาน ก็ทักหาเราเลยเพจ Condostory